มีเสียงประกาศนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ ในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับ ปากท่อนี่ก็เป็นสถานีสุดท้ายนะครับ ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ก่อนที่จะเข้าเขตจังหวัดเพชรบุรี ก็เมื่อสักครู่มีเสียงประกาศนะครับ เดี๋ยวจะมีขบวนธรรมดาที่ 254 หลังสวนธนบุรีเข้าจอดนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟปากท่อในตอนนี้นะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ ในส่วนตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็ มีการ ทำหลังคาของชานชาลาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ได้ความร่มมาเยอะเลยนะครับ แต่ก่อนมาถ่ายรถไฟที่ปากท่อนี่โอ้โหร้อนมากนะครับ เพราะว่า ปากท่อนี่จะหันหน้าสถานีไปทางทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งก็เหมือนที่บ้านครูบัวนะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็ ที่ครูบัวก็ พอขึ้นอาคารหลังใหม่ก็ต้องหันหน้าไปที่ทิศตะวันตกนะครับโอ้โหเจอแดดเต็มๆนะฮะช่วงบ่ายนะครับ ก็มีผู้โดยสารมา รอขึ้นขบวนรถธรรมดาที่ 254 กันพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี 251 ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าจอดที่บ้านครูบัวนะครับ ที่ปากท่อนี่ยังหลีกไม่ได้นะครับ ต้องหลีกกันที่บ้านครูบัวนะครับ ไม่ได้เช็คเวลานะครับ ไม่รู้ว่า 254 ช้าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกานะครับ มาแล้วครับ ชักวีดมาแต่ไกลนะครับใต้สะพานลอยชอบมีมอเตอร์ไซค์วิ่งข้ามนะ วันนี้ใช้น้าต้อมทำขบวนนะครับ 4416 อีกแล้วนะครับ โอ้ยตัวนี้แน่นเลยนะ <laughs> เอ้ยวันนี้คนเยอะนะครับ ก็อย่างว่าครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับชดเชยนะ โอ้โหแน่นทุกคันเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปเที่ยวทะเลกันแล้วครับ วันหยุดนะครับ โอ้เต็มทุกคันจริงครับ เดี๋ยวต่อไปก็ บ่อตะคอนะครับบ้านคูบัวแล้วก็ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะรีกับ251นะครับที่บ้านคูบัวนะครับ ในส่วนของสถานีรถไฟปากท่อนี้นะครับ ก็เป็นสถานีประจำอำเภอนะครับ ของจังหวัดราชบุรีนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่จะโดยสารมาลงที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องอาหารการกินนะครับ พอลงสถานีนะครับก็ เดินออกไปข้างหลังนะครับก็เดี๋ยวก็มีเป็นตลาดเลยนะครับสะดวกสบายนะครับ เต็มทุกคันเลยนะครับช่วงวันหยุดนะ มีผู้โดยสารลงขึ้นลงหลายคนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีขบวนรถนะครับที่จอดก็ขบวน261 262 251 252 254แล้วก็255นะครับแล้วก็มีรถเร็วอีก2ขบวนนะครับเป็นขบวนที่169แล้วก็170นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มีรถกำลังเข้าจอดอีกหนึ่งขบวนนะครับ ธรรมดาที่251นะครับ ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ช้าอยู่ประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงครับ <laughs> รอหลีก254นะครับเลยช้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปหลีกกับ262ที่บางเข็มนะครับในสถานีถัดไปนะครับ วันนี้ใช้อัลตอมครับ4413วันนี้ผู้โดยสารก็เยอะเลยนะครับ พอได้นะครับวันหยุดนะ ราชบุรีมี ก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับที่ปากท่อนี่ก็มีเหมือนกันนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับปากท่อนะ ยิงเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับพอรถไฟจอดที่ปากท่อนะครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับเดินขายกันเต็มเลยนะ ทุกวันนี้ก็ซบเซานะครับ แต่ก็ยังมีขายอยู่บนขบวนรถอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆมากับ251 252หรือว่า254 255นะครับก็จะได้เจอนะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะปากท่อนะ ก็สงสัยจะรอให้262เข้าจอดบางเข็มให้เรียบร้อยนะครับ ได้เวลาออกแล้วครับ ก็มาถึง 16:26 น.นะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถไฟแล้วก็ชมบรรยากาศความเปลี่ยนแปลงที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้านะครับจะมาอัปเดต ความเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ